อ้าวไม่ตรงกลาง <laughs> สวัสดีครับผม บอนไซมะพร้าวนะครับ Coconut bonsai นะครับ อันนี้ก็ จะเป็น อีกอันหนึ่งนะครับที่ ผมจะได้ทำบอนไซมะพร้าวแบบโชว์รากนะครับ โชว์รากแบบ สักประมาณขนาดนี้นะครับไปโชว์ขนาดนี้ ให้มันสวยงามนะครับผม ได้ เตรียมกระถางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ กระถาง ที่ผมได้เตรียมมานี่ก็นี่ครับ เป็นกระถางแบบทรงเหลี่ยมอย่างนี้นะครับผมนี่เตรียมกระถางเตรียมดินไว้รอแล้วนะครับแล้วก็กรรไกรเนี่ยเอาไว้สำหรับ เล็มรากฝอยครับผม นี่ครับ ในเนี้ย ในกระถางเนี่ยนะครับ ผมก็ใส่ เยื่อมะพร้าวที่ว่าตัดแล้วก็ ฉีกฉีกฉีกให้มันเป็นฝอยๆไว้นะครับ เพื่อจะได้มันอมน้ำไว้นั่นนะครับผม นี่ อันนี้ก็จะเป็นต้น ลูกมะพร้าวที่ว่า จะเอาไว้ ทำ บอนไซมะพร้าวโชว์รากนะครับผม เราจะมีเสียงรถหน่อยนะครับเสียงเครื่องบินครับเยอะครับผมชาวบ้าน บ้านอยู่ติดถนนด้วยนะครับ ติดแม่น้ำด้วยทั้งรถทั้งเรือทั้งเครื่องบินนะครับเสียงรถไฟก็ได้ยินนะครับ ก็ได้เตรียมไว้พร้อมแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็ต้อง มาเตรียม มะพร้าวกัน นะครับ เตรียมนี่หมายถึงว่า เตรียมรากเตรียมอะไรไว้ให้พร้อมนะครับ ตอนนี้ใบมันเนี่ย <laughs> มีหนอนนะครับ ที่มันมากัดกินนะครับผม โอ้ใบจะ เสียความสวยไปเลย นี่ครับนิดหน่อย จะได้เนาะ ขนาดเอาไว้ในบ้านนะแมลงยังนั่นเลย อันนี้ลงไปก่อนนะครับ นี่มา เตรียมดินกัน นี่ เอาลงไปก่อน นี่ครับ ดินที่เตรียมไว้เนี่ยก็คล้าวๆกัน ข้าวดินกับขุย มะพร้าวนะครับ ใส่ไปก่อนใส่รองก้นน้ำก่อนเนาะ ก็ผมใช้ดิน ขี้หมูนะครับ มันมีสารอาหารอยู่นะครับผมก็เลยต้องขอใช้ดินขี้หมูนะครับ แต่นี้เราก็ เอาละนี่ เอาน้ำออกจากน้ำได้นี่ครับ นี่นะครับ ลักษณะรากที่ออกมานะครับ ผมจะทดสอบให้ดูนะครับ ความแข็งแรงของรากครับ ว่าสามารถจะรับต้นได้ไหมนะครับ อันนี้ลำต้นรับได้อยู่แล้วเนาะนี่ เดี๋ยวดูนะ นี่ครับ นี่ คือถ้ารากมันเหลืองๆอย่างเงี้ย คือรากมันแข็งแรงแล้ว เหลืองๆดำๆไม่ไหม้อย่างเงี้ย คือถ้ามีหลายๆเส้นอย่างเงี้ย เราสามารถทำแล้วก็โชว์รากได้เลยเนาะ ทีนี้เราจะโชว์รากเส้นใหญ่ๆเราก็ต้องตัดนี่ ตัดรากฝอยเล็กทิ้งเข้าไปเนาะ ไม่ต้องเสียดายหรอกเดี๋ยวมันก็งอกใหม่ มันเยอะครับ นี่ ตัดไปเลย แถวบ้านผมนกเยอะนะ <laughs> ได้ยินเสียงนกตลอดแหละ นี่ แต่งตอนนี้ตัดแต่งตอนนี้เลยครับรากอะเพราะว่าถ้าเกิด เอาลงกระถางไปแล้วมันจะ แต่งรากลำบากครับ กาว่าวกาว่าวเนี่ย ตอนเช้าก็จะมีเสียงกลัวโต๊กกลัวโต๊ก <laughs> กาว่าวกาว่าว นี่ ก็ จะตัดรากทิ้งเนี่ยผมก็จะตัดไอ้ รากฝอยจะตัดไม่หมดหรอก จะตัดเฉพาะไอ้ที่มันใกล้ๆรากใหญ่ ที่ว่าจะโชว์นะครับ ช่วงนี้เอง นกกระเต็นนกกระเต็น <laughs> แถวบ้านผมก็กระรอกก็มีนะครับกระรอกเยอะ กระรอกเยอะบางเยอะครับมี เป็นแถวแบบชานเมืองนะครับ พูดง่ายๆคือบ้านนอกอะ กระรอกเยอะในป่าครับ บ้านผมมีป่าด้วยติดแม่น้ำ แต่แต่งเพื่อความสวยงามครับเราต้องการที่จะโชว์รากใหญ่เนาะ รากฝอยก็ เราไม่นั่นไม่โชว์ครับ นี่ครับ ก็ผมก็จะโชว์ประมาณนี้เนาะรากอะ มันก็ต้องตัดออกครับ เดี๋ยวรอให้มันได้ นั่นไปสักระยะหนึ่งแล้วก็ต้องตัดกรีดออกทิ้งครับ นี่ นี่แหละครับ ก็ลองกะให้ประมาณนี้เนาะนี่ ก็จะได้ลักษณะนี้ นี่นะครับ อันนี้เราก็ เอาน้ำเนี่ย ที่นั่นมาเนี่ยลดไปก่อนข้างล่าง นี่เลย เดี๋ยวน้ำที่แช่รากเก่าอยู่นี่แหละนั่นไป นี่นะครับ นี้ เราก็มาเริ่ม วิธีการใส่ดินได้เลย เรากะไว้แล้วว่าเราจะประมาณนี้ เราก็เอาดินใส่ไปเลย นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้เริ่มจะตั้งได้แล้ว นี่ตั้งแล้วเห็นไหม นี่ไงแค่นี้เอง อันนี้เราก็ ใส่ที่เหลือไป ใส่ไปเรื่อยๆ นี่ไง สวยงามโชว์รากนะครับ อันนี้เราก็รดน้ำนั่นหน่อย เนาะ นี่เลย น้ำซึมละเอาอีก รดให้ชุ่มไปเลย นี่ครับ พอได้สัก พอ เลี้ยงได้ไปสักประมาณสัก 2-3 อาทิตย์นะครับ เราก็ค่อยใส่ เอาก้อนหินเนี่ยมาวางนี่ครับ ก้อนหินวางเรียงตรงนี้เลย วางเรียงแต่งนะครับ เพิ่มความสวยงาม นี่ แต่ผมยังไม่ได้เอามาวางให้ดูนะครับ คือตอนเนี้ยคือแค่มาเอาลงกระถางให้ดูโชว์รากอย่างเดียวก่อนเนาะ นี่ นี่ครับดูรากใกล้ๆครับนี่จะเห็นเลยเห็นใกล้ๆนี่ฮะหมุนให้ดู นี่เลย รากอย่างเดียวนะครับเนี่ย ใช้รากอย่างเดียวเลยแต่ถ้าเกิดว่าเรายังปลูกอย่างเงี้ย ถ้าเรานั่นเราก็หาอะไรมาค้ำตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ยตรงเนี้ย จะเป็นไม้หรือจะเป็น ไอ้มะพร้าวก็ได้ เป็นไอ้กาบมะพร้าวแล้วก็ตัดเอานะครับเอาไปรองไว้ตรงเนี้ย การมันโยกแต่จริงมันก็ไม่ได้ย้ายไม่ได้ยกย้ายขนย้ายไปไหนเนาะก็ นอกจากแบบเวลาเราเอาแบบ เอาไป เป็นแบบ ไปเป็นของขวัญอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับนี่ เอารดน้ำ นี่เลย นะครับ สำหรับการดูแลบำรุงรักษานะครับ การดูแลนะครับ ของบอนไซมะพร้าวเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเลยนะครับแค่รดน้ำก็พอนะครับ ให้มันเน้น ตรงที่เราเนี่ย แต่งต้นนะครับ และระวังกะลา <laughs> ไม่ให้กะลาแตกนะครับ ไม่ให้กะลาแตกไงคือ อันเนี้ยผมก็แค่ป้องกันไว้เบื้องต้นนะครับ เพราะว่าในระยะหนึ่งผมก็ต้องเอากระดาษออก แล้วก็ ทำการ ลงสีนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับผม ตอนนี้ก็ ทำไปในแบบว่าทำให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับผม โอเคครับผม บอนไซมะพร้าวนะครับ Coconut bonsai คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้แล้วครับ ฝากกดติดตามนะครับผม กดไลค์ กด dislike กดแชร์ กดคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เมนต์กันเยอะนะครับผม ทักทายกันมาได้เลยนะครับผม ก็น้อมรับทุกคอมเมนต์นะครับ ทุกคำติ ทุกคำชมนะครับผม ตามสบายเลยครับ <laughs> โอเคครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูคลิปกันนะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรก็กดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่ผมจะลงนะครับผม คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วครับผม สวัสดีครับ